เป็นไงลูกเป็นไงครับ คุยกับพี่บองไหม จีเอ็นอยากกินพี่บองนะลูก อ่า อ่าใกล้เข้าไปเรื่อยๆเลยลูก เราไม่กลัวเขาเลยเหรอลูก อย่านะจีเอ็น ไม่กลัวเลยเหรอลูก โอ้โห จับพี่เขาเฉยๆเลยเหรอ อะไม่กลัวพี่บองเลยเหรอครับ เอา
อะไรพี่บองอะไร
ฮะ
อะไรคือพี่บอง
เนี่ยเขาชื่อพี่บอง แต่บองเพชรแก ไม่กลัวเลยอ่ะ จับเขาเฉยเลยก็ดิ้นก็ไม่กลัว เออเด็กผู้ชายไม่กลัวอะไรเลย ชอบป่ะลูกโอ้โห ชอบไหม ชอบไหมครับ ไอ้ก๊อฟดูดิเริ่มเริ่มทำหน้าเริ่มเริ่มกระชากพี่บอง
มันจะดึงแขน
เริ่ม เริ่มกระชากพี่บองแล้ว ไงลูกไม่ชอบเหรอครับ นั่น เขาเงียบแล้ว เขาเงียบแล้ว เอ้น่ารักน่ารักรักรักพี่บองไหม รักรักพี่บองลูก รักรักพี่บองอะ
ถีบออกไปแต่ถีบไม่ได้
รักพี่บองไหมลูก
ยกขาจะถีบแต่ถีบไม่ได้ ได้แต่มองให้ช่วย เอาออกไป จะดึงออกไปเนี่ยอย่างเงี้ยจะดึงออก
เตะเลยเหรอลูก เตะเขาออกเลยเหรอลูกเตะเลย ทำไงอ่ะ มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วลูก มาอีกแล้ว ทำไงดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมา
<laughs> จะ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 
ครูเห็นครูเห็นไปเรียนก่อนไป
<laughs>